สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาต้นไม้ดอกสวย มาให้เพื่อนๆรับชมอีกแล้วนะคะ น้องมีชื่อว่าต้นบลูซันเวียค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น้องมีดอกสีม่วงนะคะ ม่วงเข้มม่วงอ่อนไล่กันไปเลยนะคะ น้องออกดอกเป็นช่อแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาจะออกที่ด้านล่างก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่มาที่ช่อด้านบนนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ออกด้านล่างก่อนนะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นมานะคะ จะเป็นสีม่วงอ่อนม่วงเข้มนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แล้วข้อสำคัญค่ะ เลี้ยงง่ายชอบแดดนะคะ ต้นไม้ที่อยู่กลางแดดเนี่ยค่ะ แล้วก็ออกดอกให้เราดูทั้งปีนะคะ แต่ว่าน้องจะไม่มีกลิ่นหอมนะคะ น้องจะมีความสวยงามนะคะ เป็นทรงพุ่มนะคะ จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับปลูกในแปลงหรือว่าจะปลูกลงกระถางก็ได้นะคะ จัดเป็นสวนได้เลยนะคะ แต่ว่าต้นน้องเนี่ยจะมีความเปราะบางนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ คือเขาเรียกว่าก้านใบอะค่ะ ก้านน้องอะค่ะ จะมีความเปราะนะคะ ความเปราะบางนิดนึงนะคะ นี่สวยเลยเนาะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ออกดอกเต็มต้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าเขาออกดอกเต็มต้นจะสวยขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็ทยอยกันออกบางส่วนนะคะ บางส่วนก็ยังเป็นดอกตุมๆอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นดอกตุมๆอยู่เลย บางช่อดอกก็บานแล้วนะคะ ข้อสำคัญค่ะเพื่อนๆ ดอกของน้องอะค่ะ บานอยู่ได้ทนนานด้วยนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญคือราคาไม่แพงอีกแล้วค่ะ มีนา Channel นำเสนอนะคะ แล้วก็ออกดอกทั้งปี ชอบแดด ต้นไม้ที่ชอบแดดและออกดอกทั้งปีเนี่ยค่ะ ก็จะราคาไม่ค่อยแพงนะคะ แล้วก็สวยงามค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ตัดกิ่งปักชำได้เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ พอมีระยะไกลแล้วเราก็แบบว่าจัดสวนหรือว่าเวลาเราจะถ่าย prop งานนะคะ prop สินค้า เราก็สามารถมาจัดแล้วก็ถ่ายได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สวยงาม ถูกใจคนที่รักสีม่วงหรือว่าสีฟ้านะคะ แต่มีนา Channel รักทุกสีนะคะ รักเดี๋ยวนี้รักต้นไม้ที่ราคาไม่แพงค่ะ ไม่ตามกระแสแล้วนะคะ แต่ว่าหาต้นไม้ที่เราไม่มีนะคะ แล้วก็มาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์นะคะ เพื่อที่เราจะได้มีความรู้กับต้นไม้นั้นๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ กับต้นบลูซันเวียดอกสวยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ถ้าเขาออกเต็มต้นเนาะจะสวยมากเลยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มีนา Channel ด้วยนะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ